สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะ เมื่อสักครู่เนาะผมก็พาพี่น้องนะฮะขึ้นไปกราบสักการะสังขารนะของหลวงปู่แสงนะฮะ FC นะตอนนี้ ก็จะพาพี่น้องนะครับไปดูอีกจุดหนึ่ง นะฮะก็คือเมรุนะฮะ จุดที่จะทำการ นะ เผาร่างนะฮะ ใช่ไหมพี่น้องผมพูดถูกไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปชมเนาะทุกท่าน ส่วนแม่มาต่อยนะฮะก็จะ
ไปจากวัดป่าดงใหญ่บ่ ใหญ่
ไป
เปิดทางให้หน่อยเปิดทางให้หน่อย
รีวิวนะฮะ
จะไปลงโรงทาน
อะไร เดี๋ยวแม่มาต่อยก็จะไปรีวิว โรงทานนะตามคำขอที่พี่น้อง FC ขอมา
เปิดช่องทางให้หน่อย
นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ FC
จากวัดดงใหญ่นะครับ
ว่า ทางนู้นจะมีอะไรบ้างเนาะทุกท่านเดี๋ยวไปดูกันครับ ไปไหน
จากร้านกาแฟ
ถ้างั้นเราแยกกันตรงนี้ โอเค เดี๋ยวมานัดกันอยู่ตรงนี้เนาะ
ถ่ายคลิปจบจะมา
ไป โอเคนะพี่น้องแยกกันตรงนี้นะฮะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง FC รถ หลั่งไหลเข้ามาเนาะ กันอย่าง เยอะแยะมากมายครับนะตอนนี้ นะ พี่น้องก็พาพี่น้องเนาะ มา ชมนะฮะ เมรุ นะฮะ จุดที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ พระราชเพลิงศพ พระราชเพลิงศพ ใช่ไหมพี่น้อง นะของหลวงปู่แสงนะฮะ ก็พูดผิด ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ด้วยนะฮะ นี่นะ ก็กำลังจะ จัดเตรียมนะ โต๊ะเก้าอี้นะฮะ FC บริเวณวัดนะฮะ กว้างมากเลย นะครับ โอ้ดีแต่มีร่มมีเงาเนาะทุกท่านเนาะต้นไม้เยอะแยะมากมาย นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดิน อ้อมเลย นะครับ ด้านโน้นเนาะก็กำลังจะ ทำการกางเต็นท์นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นช้างเนาะ ทุกท่าน นี่นะฮะ เดินรอบนะฮะ FC นะตรงนี้ก็เป็นสิงห์ นะฮะ โอ้อากาศร้อนจริงๆนะฮะ FC โอ้ ทำได้สวยนะฮะ โอ้คนทำนี่ เนาะ FC ทำได้ออกมาอย่าง สวยงามนะครับ นะ โอ้อากาศร้อนนะครับพี่น้อง ประชาชนเนาะบางส่วนก็ เริ่มทยอยเนาะ กลับออก จากวัด ป่านะฮะดวงสว่างธรรมนะฮะ หลังจากที่มา กราบ นะ สักการะสังขารหลวงปู่แสงนะฮะ ก็เริ่มทยอยกลับบ้านนะครับพี่น้อง ส่วนมากก็จะเป็น ชาวบ้านเนาะ บริเวณใกล้เคียง นะต่างจังหวัดก็ จังหวัดที่ใกล้เคียงนะฮะ FC จังหวัดที่ใกล้เคียงเนาะเป็น อุบล นะฮะร้อยเอ็ด นะครับ สกลนครนะฮะมุกดาหารนะ อำนาจเจริญนะครับบริเวณอำเภอใกล้เคียงเนาะ ที่มา ร่วมในงานนี้นะครับผม ก็วันที่25เนาะ ก็จะ เป็นวันที่ พระราชเพลิงศพนะฮะ โอ้ ใช่ไหมครับพี่น้องผมพูดถูกไหมครับ นี่ครับ ช่างปั้นก็โอ้สุดยอดนะฮะ ทำออกมาได้สวยงาม นะครับผม สมเกียรติของท่านเนาะ เอ้า พี่มานา
ครับผม
อ๋อครับผม
ผมนิคมนะครับเจ้าของช่องมานาสตอรี่ครับผมฝากฝากตัวด้วยนะครับผมอ้าวช่างพงมาด้วยเหรอ
ครับผม โอ้ย
เอาเพิ่งเจอกันเนี่ยไปไหนมาเนี่ย
ฮะ ผมมาจากด้านโน้น โอ้ยมา จากที่เดียวกันนะ FC
เนี่ยผมมาดู
ฮะ
ดิมาดูพระธรรมเนี่ย
พระธรรม
พระธรรม
โหพระธรรมนะ FC นี่คือพระธรรม ครับ
พระธรรมล้วนๆเลย บริเวณนี้คุณรู้ไหม
อะไร
พระธรรมทั้งหมด
พระธรรมทั้งหมด
ใช่ครับ
อ๋อ
พระธรรมเมื่อคืนพระก็ทำ
บริเวณพระธรรม
ใช่เพราะว่าจะเป็นทุกอย่างพระธรรมทั้งหมด เราต้อง อยากรู้อยากเห็นพระธรรมก็ต้องมาดู
ไม่ ใช่พระสงฆ์
ฮะ
ไม่ใช่พระสงฆ์เหรอ
พระธรรม
พระธรรม
คุณดูพระธรรมไหม
อ๋อทำอยู่
ใครเป็นคนทำพระใช่ไหม
พระ โอ้มุกพี่มานะมุกเยอะเนาะ
คนทำนั่นน่ะ
<laughs> โอ้พระธรรมจริงๆเนาะ
เราต้องมาดู ถ้าอยากจะซึ้งอยากจะรู้ต้องมาดู
ซึ่งในรถพระธรรมนะต้องมาดูนะ FC นะฮะนี่คือพระธรรมไม่อายพระธรรมบ่ ไม่อายพระบ่
ก็ มันยังไงล่ะ
ทำไมพี่ไม่อายพระธรรมเลยเนาะ
อ๋อเราต้องซึ้งเราต้อง
ซึ้งเหรอซึ้งในรถพระธรรม
ซึ้งร่วมก็ทำ
อ๋อพระธรรมจริงๆครับ
บริเวณนี้ทุกอย่างเนี่ยพระธรรมหมด
อ๋อพระธรรมหมด
พระธรรมหมดเมื่อคืนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ